สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอามาแกะกล่องอีกแล้ว มาดูกันนะว่าในกล่องเนี้ยคืออะไร เมื่อกี้ ไม่ยังแบบหน้าตาที่แบบไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะเมื่อกี้มีคนมากดออดใช่ไหม เราได้ยินโอ้เอ้ยโขโขแน่ๆเลยออกมาแล้วอะไรเงี้ยโอ้ก็เลยแบบว่า อยากจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูก่อน เมื่อกี้กำลังจะถูบ้านถูบ้านดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วถูบ้านอยู่แล้วแบบได้ยินเสียงกดออด ก็ทิ้งผ้าคีริ้วเลยค่ะ ลงไปเอาเลย คิดว่ามันน่าจะเป็นของโอแหละ เราก็เลยแบบว่าเออยังไม่ถู เดี๋ยวค่อยถูว่าตอนแรกว่าจะถูให้เสร็จแล้วมาอัดคลิปนะแต่เนี้ยตื่นเต้นนะมือมือเย็นหมดเลยอะดีใจอะถ้ามันเป็นของโอนะโอคิดว่ามันน่าจะเป็นของโออย่ามาก็มาแกะกันนะคะว่าในกล่องเนี้ยคืออะไร อย่ามาดูกันนะคะ โอก็ปรับกล้องให้มันให้มันมองเห็นชัดๆนะจะได้แกะนี่มาแกะกันเนาะว่ามันคืออะไรข้างในมันคืออะไร แต่โอคิดว่าน่าจะเป็นของโอนะ เพราะว่า อุ้ยแพ็คมาดีมากเลยอะแพ็คมาดีมากเลย <laughs> ใช่จริงๆด้วยใช่ของโอว่า ใช่จริงๆด้วยอะอ้าวดีใจอะ นี่ค่ะได้มาแล้วโอ้โหดูดิกล่องแบบยังอยากจะเก็บกล่องแพ็กเกจจิ้งไว้ด้วยเลยนะเนี่ย เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไร โอ้ดีใจมากเลยอะ ว่ามันได้มาแล้วอย่ามาดูกันนะว่าข้างในคืออะไร โอ้ยโคตรดีใจเลยอะโคตรดีใจเลยอะว่าแบบโอ้โหมันมาแล้วโอ้ยดีใจ โอ้มือเย็นมากตื่นเต้นมากใจสั่นเลยนะใจแบบใจสั่นตึ๊ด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 เลยแหละแบบโอ้โหแบบดีใจอะดีใจอะแบบ แบรนด์ในฝันโอ้แบบโอ้ยดีใจอะ ได้มาแล้วได้มาแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาแล้วดีใจอ่ะดีใจสุดๆดีใจมากเลยอ่ะวันนี้มือชามือเย็นชาไปหมดเลยเนี่ยตื่นเต้นใจเต้นตุบๆนี่มาถึงแล้วนะคะอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเอาไม่มีอะไร เอาไม่มีอะไร อะไรอ่ะ อะไรเอ่ย อ่าอันนี้ใบเสร็จ โอสั่งโอสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะผมไม่ได้ไปที่ร้านแต่จริงๆเขาบอกว่าเอ่อไปรับที่ร้านก็ได้แต่เนี้ยโอไม่ได้ไปที่ร้านเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันยังเป็นช่วงโคโรนาเนาะโควิดอะค่ะ เราก็เลย ไม่ได้ไปที่ร้านโอก็เลยให้เขามาส่งที่บ้านจริงๆตอนแรกอะ โอจะไปเอาที่ร้านไปดูที่ร้านเองแล้วแหละไปเอาที่ร้านไปรับที่ร้านนะคะ แล้วนี้คิดว่าเออ เดี๋ยวให้เขามาส่งที่บ้านดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปตรวจโควิดด้วยอะไรเงี้ย เฮ้ยมาดูกันนะว่าข้างในมันคืออะไรอ่ะ สวยไหมสวยเนาะเขาแพ็คแต่ว่าโอก็เห็นแบบเพื่อนๆ YouTube พี่ๆเพื่อนๆใน YouTube อะเขาก็อัดคลิปไว้หลายคนเลยแหละโอก็เข้าไปดูพอโออยากได้โอก็ไปหาข้อมูลใช่ไหมโอหาข้อมูลโออยากได้แบบกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไปหาข้อมูลดูแบบดูแบบดูหลายแบบหลายๆรุ่นหลายๆอย่างที่โออยากได้อะแบบที่โออยากได้อะนะโอเข้าไปดูกับทุกคนเลยที่เขารีวิวไว้อะพูดเร็วไปไหมเนี่ยตื่นเต้นมือเย็นเจี๊ยบเลย <laughs> เดี๋ยวกันนะเขาโอ้ดูดีมีริบบิ้นแบบริบบิ้นดีมากเลยอะ ริบบิ้นดีมากโอ้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะโอ้ก็เพิ่งมาแกะแบบสดสดร้อนๆกับเพื่อนๆเลยอะ มาดูกันนะคะ ผูกไว้ดีมากน่ารักมากเลยอะอุ้ยแบบตัวหนังสือมันก็นูนๆครั้งแรกในชีวิตเพิ่งจะได้มาจับ <laughs> เพิ่งจะได้มาจับแบบอยากได้นะ แบบพี่ๆเพื่อนๆเออหลายคนเลยค่ะที่โอแบบคอมเมนต์ไปนะเขาก็บอกว่าเออไปดูที่ร้านไปดูที่ช็อปจะดีกว่าอะไรเงี้ยแต่โอก็แบบ ไม่ได้ไปเอาไปดูเองอะนะโอก็ดูในอินเทอร์เน็ตดูหาข้อมูลในแบบ ใน YouTube อะไรเงี้ยดูแบบ เยอะมากเพื่ออยากจะได้มานะโอก็อยากจะได้มีไว้สักใบโอ้ยตรงนี้ก็ดีเนาะเขาเขียนไว้หลุยส์วิกตองอะนะโอ้ยดีเนาะดีงามอะนะ โอ้ยเหมือนฝันไป อ้าว อ้าว อ้ายดูดิเฮ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากเลยอะโอ้ย มาดูกระเป๋ากันนะนี่ไหมมันก็มีเป็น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 ลิ้นชักแบบเนี้ยโอ้ยพูดติดองติดอ่างพูดเนอะพูดอะไรไปหมดแล้วเนี่ยไปหมดแล้วเนี่ยดีใจอะมันก็จะมีลิ้นชักประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีถุงผ้าโอ้ไม่รู้ถุงผ้ามันแต่ถุงผ้ามันดูแบบ ดูดีมีราคามากเลย อืม อืม โอ้ย พระเจ้าจอร์จ โอ้ย อ้ายดีใจอ่ะ มาแล้วโอ้โห หนังแบบ กินดีมากเลยอ่ะสวยเนาะโอ้นี่เห็นไหมโอ้สั่งรุ่นนี้มาค่ะโอ้ก็ไม่รู้ว่ามันชื่อรุ่นอะไรอะนะอะไร wallet อะไรสักอย่างเนี้ยแหละค่ะ โอ้ก็ไม่ได้รู้อะไรมากอะนะว่ามันคืออะไรยังไง แต่โอมีความรู้สึกว่าโอ้ย มันดีงามมากเลยค่ะมันดีอะ ดีมากเลยข้างนอกมันก็ดูลายมันนะคะ ดูลายมันนะดีงามอ่ะมันสวยมากเลยอะ มันสวยมากจริงๆนะเขาเรียกลายอะไรนะโมโนแกรมเหรอโอก็เราอยากได้แบบ โอมีความรู้สึกนะว่าไอ้ลายเป็นตารางตารางอะมันก็สวยดีค่ะแต่โออยากได้แบบว่า original ของมันอะคือลายเนี่ยค่ะหลุยส์วิกตองอะนะโออยากได้โอก็เลยเข้าไปดูแล้วโอมีความรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยมันมีอีกรุ่นแบบที่มันใหญ่มันจะใหญ่กว่านี้ค่ะแล้วตรงนี้มันไม่ใช่หนังอะมันจะเป็นซิปอะนะโอก็ดูแล้วแล้ว โอก็ดูแล้วโออยากอยากได้แบบนั้นแต่ว่าโอดูไปดูมาแล้วมันเหมือนจะใหญ่ไปอะค่ะมันเหมือนจะใบมันจะใหญ่แบบมันจะกว้างแล้วใหญ่เกินไปโอก็เลยเฮ้ยใบนี้มันก็กำลังดีกำลังเหมาะมืออะไรเงี้ย โอ้ย อืมกินหนัง สูดให้เข้าปอด กินได้ก็กินเข้าไปเลยเนี่ยโอ้ยดีใจ แล้วมันก็ข้างในนะคะ ข้างใน อุ้ยซิปมันก็ ลื่นรูดมือ ลื่นรูดมือค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรดูข้างนอกก่อนนะ ว่ามีตำหนิอะไรไหม มีอะไรหรือเปล่า มีความเป็นตำหนิอะไรบ้างไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีค่ะ นี่แล้วสั่งข้างในมันเป็นสีเนี้ย มันมีอยู่สองสี มันมีสีชมพู เป็นสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็เป็นสีสีแดงแบบเนี้ย แต่ว่าชอบสีแดงคือแบบว่าสีแดงคือแบบสีแบบคนจีนนะ สีมงคลอะไรเงี้ย สีเรียกทรัพย์ สีเหนี่ยวทรัพย์ อุ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้ล่ะ โอ้ย อะไรเนี่ย พอแดดก็เดี๋ยวพอแดดออกเดี๋ยวแดดหยุด เอ่อ นี่ข้างในมันดีค่ะ ดีมาก ข้างในมันก็มีเหมือนกับเพื่อนๆก็ไปเข้าดูเข้าไปดูหลายๆ เพื่อนๆหลายๆท่านที่เขารีวิวไว้ได้เลยนะคะ โอ้เข้าไปดูแบบดูละเอียดมาก ดูแบบเกือบทุกช่องดูแบบดีมากเลย อันนี้นะคะ เห็นไหมข้างในเขาก็มีตาประทับไว้นะ โอก็รีวิวไม่เก่งหรอกนะ เพราะโออะเพิ่งเคยมีกระเป๋าแบรนด์เนมครั้งแรกในชีวิตก็คือใบนี้แหละค่ะ เพิ่งจะได้สั่งมาเนี่ยนะ เพิ่งจะมีมาเนี่ย แต่ยังไม่รู้ถ้าในอนาคต ยังไม่รู้ แต่คิดว่าคงจะอีกหลายสิบปีเลยว่าจะมีอีกสักใบ แต่ใบนี้นะคะ โอใช้เวลาเก็บเงิน จริงๆอ่ะโออยากจะได้ตั้งแต่ปีใหม่แล้วค่ะ แต่บางบังเอิญแบบบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเข้าใจนะว่า เออเราอยู่เมืองนอกอ่ะ เราก็ต้องแบบว่าส่งเงินกลับที่บ้านนะ ให้พ่อแม่ให้พี่น้องอะไรเงี้ย บางเรื่องแบบที่เวลาเงินเก็บที่เราต้องเก็บไว้ เราก็จะวิธีเก็บเงินโอนะคะ เงินอะไรที่โออยากได้ โอก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่ง แบบที่โออยากได้ โอก็จะเก็บไว้เป็นส่วนของโอ อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาที่แบบฉุกเฉิน หรือว่าที่ต้องให้พ่อให้แม่ที่เมืองไทย หรือว่าพี่น้องเวลาอะไรเงี้ย โอก็จะมีเงินเก็บอยู่สองส่วนค่ะ หรือว่าถ้ามันเกินมันเดือดร้อนมากๆ เกินเหลือบ่าฝ่าแรงโอจริงๆ โอก็จะคุยกับพ่อต้นบุญ แล้วก็ให้พ่อต้นบุญช่วยอะไรเงี้ย ที่แบบเกินกำลังที่เราเงินที่เรามีที่เราเก็บรวบรวมไว้ทั้งหมดแล้วอะแต่ว่าเงินที่สินค้าสิ้นเปลืองหรือของสิ้นเปลืองที่โออยากได้โอก็จะเก็บไว้อีกส่วนหนึ่ง อันนี้มันไม่ใช่การโอ้อวดนะคะโอจะบอกว่ามันคือความพยายามของโออะ มันคือความพยายามของโอที่โออยากได้ ครั้งหนึ่งแบบในในชีวิตที่โออยากจะมีกระเป๋าดีๆสักใบหนึ่งอะดีสักใบหนึ่งอะไรเงี้ย แต่จริงๆอะโออะไม่ไม่ใช่โอก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ของที่แบบว่าฟุ่มเฟือยหรืออะไรเงี้ย แต่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้มา มันคือความรู้สึกว่า เราได้มีความสามารถและความพยายามเต็มที่แล้วที่เราเก็บเงินซื้อได้ด้วยตัวเองโอ้ภูมิใจมากเลยเราได้ใบนี้มาโอ้ภูมิใจสุดๆเลยอะโอ้ดีใจมากแล้วแบบแบบแบบดีใจจริงๆ คือมัน คนอาจจะมองว่ามันไม่จำเป็นนะมันไม่จำเป็นมันอาจจะดูสิ้นเปลืองสิ้นสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุ แต่ว่า มันก็คือความภาคภูมิใจของโออะที่โอสามารถซื้อได้แล้วก็เก็บเงินซื้อได้อะไรเงี้ยนะโอก็ใช้เวลาเก็บตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นปีค่ะคือโอก็มองอยู่มาโอก็ดูแบบ YouTube อะไรเงี้ยหลายๆท่านที่เขารีวิวรีวิวอะ รีวิวไว้อะไรเงี้ย โอก็คิดว่าโออยากได้ตอนแรกอะโออยากได้แบบที่มันเป็นใบใบเล็กค่ะใบเล็กก็ไม่รู้มันชื่อใบเล็กมันชื่ออะไรอะ มันก็แค่มันคล้ายๆแบบใบแบบอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเป็นแพ็คกันนะ เป็นแพ็คอะ ก็เราก็เลยคิดว่า เฮ้ยแต่โอคิดว่า เอาใบใหญ่ดีกว่าคือแบบว่ามันก็จะได้ ใส่แบบบัตรได้แล้วก็ใส่เงินได้แบบเรียบร้อยอะโอไม่ชอบให้เงินมันมันแบบยับหรือพับอะไรเงี้ยโอก็เลยเอาใบนี้มาอะไรเงี้ย คือมันจะได้แบบว่า แต่รีวิวอะไร หรือว่า อะไรละเอียดมากๆโอก็ยังไม่รู้มากนะผมไม่ได้โอไม่ใช่คนเล่นเล่นของที่แบบว่า ฟุ่มเฟือยหรือว่าจริงจังกับการใช้ของพวกเนี้ยแต่ใบเนี้ยโอ้อะอยากได้จริงๆโอ้อยากได้มากโอ้อยากได้มากแล้วโอ้ก็เลยพยายามเก็บเงิน ทุกบาททุกสตางค์เพื่อนี่ที่เพื่อจะเพื่อจะซื้อใบเนี้ยค่ะ ก็แบบเงินเก็บจริงๆที่แบบว่าเงินทิปเงินทำงานพิเศษ หรือว่าอะไรเงี้ยที่อยากจะได้กระเป๋าใบเนี้ยโอก็เลยเอาเก็บเพื่อจะซื้อใบนี้นะคะ ก็ได้มาดีใจอ่ะดีใจมากๆดีใจสุดๆหอมมาก หอมความหนังของมันมากเลยอ่ะ อยากสูดให้มันลงปอดไปเลยแบบดีใจค่ะดีใจโอ้ยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากรู้รายละเอียด มากไปกว่านี้ก็ต้องเข้าไปดูในเอ่อ ในเอ่อช่อง YouTube ที่เพื่อนๆที่เขามีความรู้มากกว่าโอ๊นะคะแต่โอ๊อะไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายแต่โอ๊จะให้ดูว่ากระเป๋ามันสวยอะสวยมากแล้วนี่ก็คือแบบโอ๊จะให้ดูว่าเนี่ยมันคือความพยายามโอ๊ที่โอ๊เก็บตังค์ซื้อโอ๊ก็ใช้เวลาเก็บตังค์ซื้อประมาณ ประมาณสามเดือนตอนแรกนี่สี่เดือนสิตอนแรกโอ๊อยากจะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองตอนเดือนมีนาใช่ไหมทีนี้มันเดือนมีนา มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภานี่มันก็โอใช้เวลาเก็บเงินประมาณห้าเอ้ยสี่เดือนไงประมาณสามสี่เดือน แต่เนี้ยโอก็เลยยังยังยังชั่งใจอยู่ว่าเอ้ยยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วเพิ่มมาคิดทบทวนดูอีกที มันก็เลยวันเกิดมาแล้วนะก็ โอเคว่าเออเอาวะตัดสินใจแบบ ตัดสินใจว่ามันคือความที่เราอยากได้อะอยากได้โอก็เลยแบบตัดสินใจซื้อมาเลยเอาเลยสั่งเลยอะไรเงี้ยครั้งหนึ่งในชีวิต เป็นกำไรชีวิตให้กับตัวเองเพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราแบบ ตั้งใจทำงานมากขึ้นไปกว่านี้นะนี่ค่ะ นี่ค่ะใบนี้ได้มาโอ้โหสวยมากเลยนะสวยมากจริงๆเลย สวยเนาะ <laughs> สวยอะ สวยมากๆกำลังกำลังพอดีมือเหมาะมือมากเลย นะคะคลิปนี้โอก็เอามาให้ดูประมาณนี้ว่านี่มันคือ เอ่อเขาเรียกอะไรความภาคภูมิใจและก็คือความ อดทนพยายามโอที่เก็บเงินซื้อใบนี้มาค่ะคลิปนี้นะโอก็ลาไปแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ